เอาครับเอาดำกรีนเอา เอาดำกรีนทางนู้นก็จะชนทางนี้ก็จะคุบ จะเอาฟันปีศาจเฉาะเลยครับอ้าวทางนู้นก็จมครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเขาเอาเอา เอา โอ้ย ทางนู้นก็จมทางนี้ก็จะชนครับ นี่ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรของเสียโจ้ครับ คลิปนี้ก็นั่นดั้มกรีนก็จะโดนชนอีกแล้ว โอ้ อะไรกันเนี่ย พระเจ้า นี่นะครับได้ได้วิ่งดินแห้งนี่อ่ากลาจะนับเลยบ้านรถได้สงุน เตะบ้านรถได้สงุนกลาจะนับเลย
ได้กูหรอก
ฮะ เรื่องป้าเพาะมันนะ นี่ครับภาษาใช้เสียงในฟิล์มครับ โอ้ <laughs> นี่ครับเสียหมูครับโชคลำไพ โชคลำไพนี่คลิปที่ผ่านมาเนี่ยเจอจัดหนัก แจ๋ว
แก้วแก้ว
<laughs> เอาจะไปทางไหนเนี่ยหัวหน้าโจ้ยนี่
เอาคน
ฮะ ที่ตราติน <laughs> นี่ครับสวัสดีครับ นี่ครับอยู่กับเอ็กดัมซิ่ง
โอ้หัวเราะคิดไปเกียมันจะเข้า
ฮะ <laughs> เอาไปไหนหัวหน้าโจ้ยไปไหนเจ้า เอาหัวหน้าโจ้ย เจ้าไปไหน นั่นครับเดินตามดั้มกรีนไปแล้วหัวหน้าโจ้ย สงสัยจะพามาเล่นขี้ตมอีกแล้วครับ อ๋อให้ใส่ทางนู้นครับข้างบนเลย ไปไปโชคลำไพครับ ถึงคิวเจ้าแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะบอกให้หัวหน้าโจ้จัดหนักครับโชคลำไพ
ไหวบ่โน่น
โทษฐานที่ โทษฐานที่จะชนผมครับเดี๋ยวเดี๋ยวจัดหนักเอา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  โอ้แรงแรงแรง แรงมากแรงมาก